ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมครับบอกเลยว่ามาน้อยแต่ 100% นะครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับ จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผม ครับและก็ทางร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ร้านอยู่ติดนะครับโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 089 นะครับ406 4695 นะครับผม ครับสำหรับสินค้าตัวไหนนะครับที่ขายไปแล้วนะครับผมก็จะไป คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนั้นนะครับว่า ปิดการขายนะครับผมท่านไหนครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมให้ท่านรบกวนเข้าไปอ่านดูสักนิดนะครับผม เพื่อท่านจะไม่ได้เสียค่าโทรศัพท์ฟรีนะครับ ครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับ ตู้นะครับผมตู้เป็นตู้นะครับ PS นะครับ15 นิ้วนะครับ ใส่แหลมตอง8นะครับหรือว่าจะเป็นใส่ นะครับเป็นปากเป็ดได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าใส่ปากขนาดไหนได้นะครับผม ครับผมขนาด9x9นะครับตัวนี้นะครับใส่ปาก9x 9นะครับหรือว่าจะเป็นแหลมตอง8ได้นะครับผมนี่สภาพใหม่เอี่ยมนะครับนี่ ครับดูสีนะครับ ครับอย่างสีสวยอยู่เลยครับผมมีตะแกรงฟิลเตอร์นะครับอย่างดีนะครับผมตัวนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมมีเบ้าเสียบนะครับเป็นเบ้าเสียบนะครับขาตั้งนะครับผมนี่ นะครับผมด้านหลังก็เป็น speakon นะครับผมนี่ นะครับสภาพสวยนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมนี่ให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับขอเปิดราคาเป็นคู่นะครับคู่ละนะครับผม 3,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมคู่ละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมราคานี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นตู้ 18 นิ้วนะครับของอาจารย์โจ้นะครับผมเป็นแผ่นดินไหวนะครับของค่ายพงพิทักษ์นะครับ EVO นะครับตัวนี้นะครับตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มโรงงานสวยๆนะครับผมท่านไหนเคยฟังนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับสำหรับ แบรนด์นี้นะครับผมนี่ครับ ครับดอกเป็นดอกของนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเป็นดอกทาด้านะครับทาด้านะครับเป็นรุ่น 18 นะครับ TBX 400 นะครับผมตัวนี้นะครับผมผมให้ดูสเปคนะครับผม ครับผมสเปคของดอกนะครับนี่ นะครับสักครู่นะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับผม ครับผมนี่ครับกำลังต่อเนื่องนะครับกำลังวัตต์ต่อเนื่องตัวนี้จะอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับผมส่วนวัตต์พีคนะครับวัตต์ที่สามารถรับได้สูงสุดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับผมสภาพบอกเลยว่ามาเอี่ยมนะครับนี่สภาพมือหนึ่งเลยนะครับผม ครับผมตามสโลแกน นะครับข้างต้นนะครับผมมาน้อยแต่ 100% นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมด้านหน้านะครับนี่ครับ ครับสภาพมาเอี่ยมนะครับสภาพมาเอี่ยมเลยครับนี่สวยกิ๊กเลยครับผม ครับตัวนี้มีทั้งหมด2ดอกนะครับผมท่านไหนจะแยกนะครับหรือว่า จัดไปพร้อมตู้ก็กับผมไม่ว่ากันนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูตู้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาแจ้งราคานะครับผมนี่ครับ ตู้บอกเลยว่าสภาพมือหนึ่งนะครับนี่ นะครับขอบเหล็กขอบอะไรแทบจะไม่มีรอยนะครับผมนี่สวยจริงครับนี่ครับ นี่ครับดูชัดๆเลยครับชัดๆเลยครับนี่ ครับผมจะว่าตู้มือหนึ่งหรือตู้มือสองดีครับนี่พี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับดูเม็ดสีกันชัดๆนะครับนี่ครับ ครับเป็นตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม ครับถ้าเป็นตู้เปล่านะครับผมใบละนะครับ 2,500 บาทนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมส่วนค่าส่งนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คนะครับขนส่งอีกทีนะครับเพราะว่าตัวนี้ ครับค่อนข้างใหญ่เลยครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวต้องเช็ค ทางขนส่งอีกทีนะครับว่าเขาจะ คิดใบเท่าไหร่นะครับผม ครับผมว่าคร่าวๆนะครับไม่ต่ำกว่าใบละ400-500นะครับ ครับ ครับเดี๋ยวท่านไหนสนใจนะครับให้ส่งเดี๋ยวผมจะโทรเช็คขนส่งให้ก่อนนะครับก่อนตัดสินใจได้นะครับผม ครับ ครับดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงนะครับนี่ครับสภาพนี้เลยครับผมใหม่เอี่ยมนะครับ ดอกละนะครับผม 2,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมตู้ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับหรือว่าท่านไหนจะรับพร้อมตู้นะครับก็ใบละ 4,500 บาทนะครับผม สำหรับท่านที่สะดวกรับเองก่อนนะครับผมส่วนค่าส่งนะครับค่อยโทรมาสอบถามกันอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปมาดูตู้ 18 นิ้วนะครับ18 นิ้วของช่างเสกนะครับผมเป็นเทอร์โบเล็กนะครับผมตัวนี้เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมครับตัวนี้ ตะแกรงผมเอาไปทำความสะอาดอยู่นะครับผมเดี๋ยว ครับผมเสร็จเดี๋ยวเอามาติดเหมือนเดิมนะครับผมมีตะแกรงครบนะครับผมมีเข้ามาทั้งหมด6ใบนะครับสำหรับตู้ 18 นิ้วนะครับเสกเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบเล็กนะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผม นี่ครับดูด้านในนะครับผมเป็นไม้อัดแท้ภูเขานะครับสวยๆเลยนะครับ ของช่างเสกนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับผมด้านกว้างนะครับผม ด้านกว้าง54นะครับผมด้านกว้าง54นะครับผมสูงนะครับ กับสูงตัวนี้นะครับผมวัดจากขอบเหล็กถึงขอบเหล็กเลยนะครับเนาะ61เซนติเมตรนะครับผมและก็ด้านลึกนะครับผม ครับด้านลึกตัวนี้นะครับผม72เซนติเมตรนะครับผมถือว่าขนาดกระทัดรัดนะครับผมหูจับเหล็กสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับสภาพก็ถือว่า สวยนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ ครับผมนี่ครับด้านในนะครับผม ครับผมกุใยแก้วมานะครับกุใยแก้วมานะครับซับเสียงอย่างดีนะครับผมนี่ครับด้านหลังก็เป็นเพจสเปคอนนะครับนี่เป็นเพจสเปคอนนะครับนี่ ครับทั้งหมด4ใบนะครับสีน้ำตาล4ใบนะครับแล้วก็เป็นสีดำ2ใบนะครับผมสีดำ2ใบเนาะครับผมก็ ขนาดเท่ากันนะครับผมต่างกันแค่สีนะครับผมสำหรับตู้เสกนะครับผมเนี่ยเทอร์โบเสกนะครับผม ไม้อัดแท้20 มิลนะครับตาภูเขานะครับผมใบละนะครับ 1,500 บาทนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมค่าส่งภาคอีสานนะครับผมประมาณนะครับใบละ350 บาทนะครับผมถ้าเป็นข้ามภาคก็อยู่ประมาณ400 บาทนะครับ ครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวผมเช็คให้ดูอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์ 100% นะครับ ต่อไปครับผมตู้12 นิ้วนะครับ1x1 นะครับอันนี้นะครับเป็นขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กสวยๆเลยนะครับตะแกรงเหล็กนะครับผมด้านหลังเป็นสเปคอนนะครับเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับผม เดี๋ยวนะครับก่อนจะไปชมด้านหลังตัวนี้เดี๋ยวมาดูตู้นี้กันก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตู้12นิ้วนะครับ1x1 เช่นกันนะครับผมตัวนี้ นะครับตะแกรงฟิลเตอร์อย่างดีนะครับนี่ พร้อมชุดแขวนสวยๆนะครับผมตู้นี้นะครับเป็นตู้โรงงานนะครับผมครับเป็นตู้นำเข้านะครับเป็นตู้นำเข้านะครับ ครับผมเป็นสินค้านะครับนำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับชุดแขวนเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับ ครับตัวนี้นะครับจะพิเศษหน่อยก็คือ นะครับ นี่ครับผมแถมปากพลาสติกให้นะครับผมปากพลาสติกนะครับขนาด9x11 นิ้วนะครับผมนี่มีปากให้นะครับเหลือแค่ตูดนะครับ หาตูด unit มาใส่นะครับแล้วก็แถมอีกอย่างนะครับเป็น network นะครับผม network ตัวนี้เป็น network 2ทางนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับ network นะครับผมตู้นี้เป็นตู้ โรงงานนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ ครับ กับสภาพภายนอกสภาพสีก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับผมไม่ผุไม่บวมนะครับ นี่ครับสีถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่ด้านหลังเป็นเพจสเปคคอนอย่างดีนะครับนี่ ครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกตู้หนึ่งนะครับ นี่ครับอีกตู้หนึ่งนะครับผมตีครับตู้นะครับ1x1 เหมือนกันนะครับตัวนี้ขอบเหล็กนะครับด้านหลังนะครับสวยมากครับตัวนี้ครับสภาพถ้าไม่มีรอยถลอกตรงเหล็กหน่อยนึงเนี่ยถือว่ามือหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเปิดราคากันเบาๆนะครับราคานะครับใบละนะครับผม 1,500 บาทนะครับผมนี่ ใบละ 1,500 บาทนะครับครับจะเป็นตู้ใบนั้นนะครับหรือว่าตู้ใบนี้นะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม นี่ครับค่าจัดส่งนะครับถ้าภาคอีสานนะครับ ก็จะอยู่ประมาณใบละ150 บาทนะครับภาคอีสานนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ใบละ150 บาทนะครับ ครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าข้ามภาคนะครับข้ามภาคก็ประมาณ200ถึง250นะครับผมเดี๋ยว ผมจะทำการเช็คให้ดูอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผม นี่ครับตามนี้เลยนะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับสำหรับท่านสะดวกรับเองนะครับ ส่วนค่าส่งเดี๋ยวผมขอเช็คให้ชัวร์ๆนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับผม ครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม ครับผมตู้นะครับตู้18นิ้วนะครับหรือว่าจะเป็นตู้12นิ้วนะครับผมนี่ก็มี ตามนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับผมนี่ ครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็089นะครับ406 4695นะครับผม ครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ครับผมสินค้าชิ้นไหนที่ขายไปแล้วนะครับก็จะไปคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับว่าปิดการขายนะครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับครับรบกวนเข้าไปชมนะครับเข้าไปดูนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมครับผมจะพามาดูนะครับเป็น power amp นะครับหรือพวกอุปกรณ์สายไฟกันบ้างนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอจบกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ